สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับ Ford Ranger 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ รถกระบะ 4 ประตูยกสูงยอดนิยมสำหรับยุคปัจจุบันเลยนะครับ คันนี้ปี 2015 เกียร์ออโต้นะครับผมต้องบอกว่าสภาพสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับนะเริ่มต้นเลยนะครับจากด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นกระจังหน้าโครเมียม 3 ชั้นนะครับของ Ford Ranger นะครับรุ่นนี้นะซึ่งทำให้ Ford Ranger เนี่ยเป็นที่นิยมมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าปกตินะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับคันนี้โหดูสีขาวคันนี้นะครับสีแบบสวยมากนะด้านข้างนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ17นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับยาง 265 65 R17 นะครับขอบ 17 ยี่ห้อมิชลินนะครับดอกยางยังสวยมากเลยนะครับ มาที่แก้มนะครับแก้มหน้าซ้ายนะครับก็จะมีโลโก้นะเป็นตัวโครเมียมนะครับ 2.2 เครื่อง 2.2 แล้วก็ 6 สปีดนะครับ 6 ออโต้ก็คือเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับคันนี้นะ กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับที่ครอบโครเมียมแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดมาให้แล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยนะเวลาเลี้ยวเวลาอะไรนะ คิ้วกันศาสตร์นะครับมีมาให้เรียบร้อยมือเปิดโครเมียม บันไดข้างนะครับบันไดข้างเดิมๆมาเลยนะครับรถสูงยกสูงนะครับต้องมีบันไดข้างนะถ้าไม่มีนี่แบบ ดูแบบแปลกๆมากเลยนะครับ เราไล่มาดูด้านหลังกันนะครับ นะยางนะครับล้อแม็กด้านหลังก็คือสภาพก็ถือว่าโอเคนะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังสวยอยู่นะยางก็ดอกสวยงาม ด้านท้ายนะครับสติ๊กเกอร์ Hi-Rider นะครับบอกว่าตัวนี้คือตัวสูงนะ มาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีบันไดหลังมาให้นะครับบันไดหลังโครเมียมพร้อมพลาสติกเหยียบขึ้นนะครับไฟท้ายไม่มีอะไรนะครับสวยงามปกติสติ๊กเกอร์ Ranger นะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผม นะ รถคันนี้คือสภาพสีคือสวยนะสีเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับนะครับว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวกุญแจนะครับกุญแจตัวนี้คือจะเป็นกุญแจดอกพับนะครับผมสามารถกดเปิดออกมาได้นะโอเคไปดูกัน ด้านในนะครับด้านในตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้า สีเทาเข้มหรือออกสีดำนะครับผม คอนโซลดำ พวงมาลัยดำนะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้ สวยงาม นะครับสภาพก็คือไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะ แผงประตูนะครับแผงประตูก็เป็นหนังนะแล้วก็มีคิ้วของเขาก็ถือว่าสภาพเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยหรือว่ารอยลอกอะไรนะ โอเคเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับเครื่องยนต์ก็ทำงานปกตินะครับเสียงเครื่องไม่มีดังอะไร นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะ พวงมาลัยไม่มีลอก คอนโซลไม่มีรอยนะครับเบาะ ย่นนิดหน่อยนะครับย่นนิดหน่อยแต่อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้โอเคปกตินะครับเสียงเครื่องก็ธรรมดานิ่มดีนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์นะเลขไมล์เป็นเลขไมล์เดิมๆนะมาเลยก็คือเลขไมล์อยู่ที่ 206,000 กิโลนะครับ 206,000 กิโลนะเรารีวิวตามจริงมาเท่าไหร่แล้วก็ขายเท่านั้นนะครับเลขไมล์นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับผม ขับง่ายขับในเมืองนะครับเดี๋ยวนี้ขับในเมืองไปไหนมาไหนรถติดมากเพราะฉะนั้นกระบะออโต้ขายดีมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับห้องเครื่องคันนี้นะก็ดูเรียบร้อยนะครับดูเครื่องดูสายไฟดูอะไรดูเรียบร้อยนะครับ นะครับเราเริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนะครับฝากระโปรงคันนี้มีแกะนะแกะทำสีฝากระโปรงนะครับ1ชิ้นนะครับเนี่ยมีรอยแกะอยู่นะแต่เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมรอยอาร์คเดิมอะไรเดิมนะ นะครับแล้วก็แก้มนะครับแก้มเนี่ยก็คือ เดิมๆนะครับไม่เคยทำสีนะตามซอกตามอะไรเนี่ย เช็คดูแล้วนะครับคานหน้าเดิม นะคานหน้าเดิม แล้วก็แก้มฝั่งนี้ก็รอยอาร์คยังอยู่รอยตาประทับฟอร์ดก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ซ้ายขวาเดิมนะครับผมสิ่งที่มีทำสีก็คือฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงผ่านการทำสีมาแล้วนะแต่ก็คือไม่ได้มีชนหนักนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้เราการันตีได้เลยว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมตัดต่อเคมซากแน่นอนพบเจอเรารับซื้อคืน 100% นะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้ ขายเท่าไหร่นะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ Ford Ranger 4 ประตู 2.2 XLT HI-RIDER คันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะปี 2015 คันนี้นะครับหน้าร้านนะครับเราขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับแต่สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับดูมาจากคลิปนี้นะผมให้แบบพิเศษมากๆเลยลดไปเลยนะครับเหลือ 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาทนะครับลดไปเท่าไหร่ไม่รู้มันเยอะมากคำนวณไม่ทันแล้วครับตอนนี้ 329,000 บาทนะครับผม จัดเต็มฟรีดาวน์ได้แน่นอนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของเรานะครับเรามีทีมเซลล์คุณภาพรอให้บริการลูกค้าอยู่แน่นอนครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่าช้าขอบคุณมากครับผม